คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของ Facebook Live มาดีกว่าหลายคนก็ชื่นชอบนะฮะในการไปท่องเที่ยวรีวิวขายสินค้าแต่เคสนี้เสพกัญชาโชว์ฮะ กลายเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับคุณผู้ชมว่าใคร เสพกัญชาโชว์แบบนี้ได้เหรอ เพจ Facebook ที่มีชื่อว่า Black Case ครับเผยแพร่ภาพวัยรุ่นชายคนหนึ่งไลฟ์ Facebook เสพกัญชาในกลุ่ม CGGG มีสมาชิกอายุต่ำกว่า 18 ปีเพียบเลยเบื้องต้นทราบว่าอาศัยอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายสอนวิธีการเสพกัญชาด้วยอุปกรณ์ดัดแปลงฮะ นี่บรอดอย่างเงี้ยนะฮะ ทางเพจก็ร้องเรียนเรื่องดังกล่าวไปยังสภ.แม่สายแล้วก็ปปส.เชียงรายให้จัดการหน่อย เห็นว่าเพจ Black Case ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าวัยรุ่นคนนี้ไลฟ์ Facebook เสพกัญชาในกลุ่ม CGGG หลายครั้งล่าสุดทีมข่าวไปตรวจสอบ Facebook อันนี้ คลิปไลฟ์อันนี้ปิดเพจหนีไปเรียบร้อยแล้วฮะ บรรดาผู้ใช้ Facebook จำนวนมากก็ออกมาตำหนิครับบอกว่าแม้ว่าตอนนี้กัญชาจะสามารถเอามารักษาอาการป่วยได้แต่ว่าการเสพกัญชาของวัยรุ่นคนนี้มันไปรักษาอะไรตรงไหน อวดสิ่งที่ไม่ควรสมควร และเป็นการทำในสิ่งที่ผิดกฎหมาย ล่าสุดครับเพจ Facebook แม่สาย AEC เผยแพร่ภาพทหารกับตำรวจฝ่ายปกครองไปจับวัยรุ่นคนนั้นแล้วครับอายุ 18 ปีเขาก็สารภาพว่าไลฟ์มาจากท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาแล้วก็แอบเข้าไทยมาด้วยการข้ามแม่น้ำแม่สายหลังวัดเกาะทรายที่ตำบลแม่สายเย็นวันที่ 7 เมษายนเขาสารภาพเขาทำไปด้วยความคึกคะนองเขากินเหล้าจนเมาแล้วเขาก็เนี่ยทำให้ดูแบบนี้เป็นการไลฟ์สดนะฮะเมื่อช่วงเนี่ยก็โดนดำเนินคดีไปแล้วครับเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้เองทางร้อยตำรวจเอกกฤตกรจันจินะครับรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.แม่สายได้แจ้งผ่านเพจ Facebook Black Case ว่าเจ้าหน้าที่ได้ส่งปัสสาวะของวัยรุ่นคนนี้ไปตรวจที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ผลยืนยันว่าเสพกัญชาจริงครับก็เลยออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาดำเนินคดีพรบคอมพิวเตอร์และพรบยาเสพติดฐานเสพกัญชาต่อไปครับ
ผิดกฎหมายอยู่นะคะ ยังไม่ได้อนุมัติอนุโลมให้หลายคนมีครอบครองได้ แล้วก็มีข่าวออกมา ว่ามูลนิธิขวัญข้าวค่ะ โพสต์ข้อความว่าจะไปแจกจ่ายน้ำมันกัญชาให้กับผู้ป่วยค่ะปปส.บุกจับทันทีเลยนะคะ หลายคนไปยึดโยงกับการเมืองเพราะว่าเกี่ยวข้องกับคุณอนุ